กราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระอาจารย์มหาประทวนอาภากโร เจ้าอาวาสวัดแดนสงบอาสภาราม องค์อุปถัมภ์การอบรมที่เคารพสักการะอย่างสูง ในนามคณะกรรมการจัดการอบรมพัฒนาจิต เพื่อให้เกิดปัญญาและสันติสุข ระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เป็นเวลา 4 วัน 3 คืน ขอกราบถวายรายงานการอบรมดังต่อไปนี้ มีโยคีตามที่ลงทะเบียนไว้ทั้งหมด 29 ท่าน โยคีชาย 1 ท่าน โยคีหญิง 28 ท่าน วิธีการอบรม ไหว้พระสวดมนต์ สมาทานอาชีวธรรมกสิณ ฝึกการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เดินจงกรม นั่งสมาธิ กำหนดอิริยาบถย่อย มูลเหตุที่โยคีมาปฏิบัติธรรม มีศรัทธาในทีมงาน อยากฝึกจิตใจให้รู้เท่าทันกาย อยากฝึกให้มีสมาธินิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้น ต้องการเรียนรู้ บางท่านมีอาการเจ็บป่วย เกิดความเครียด อยากแก้ภาวะซึมเศร้า บางท่านมากับลูกชาย มากับน้องชาย มากับสามี และตั้งใจอยากมาปฏิบัติด้วย บางท่านต้องตั้งใจมาปฏิบัติอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง รู้สึกเป็นบุญสูงสุดที่ได้มาภาวนา 2. ความรู้สึกก่อนเข้ารับการอบรม บางท่านไม่แน่ใจว่าจะปฏิบัติได้ไหม บางท่านรู้สึกใจร้อนรน เหนื่อยล้าร่างกายและใจ อยากมาทบทวนการปฏิบัติและต่อยอด คิดว่าเป็นสิ่งที่ยากมาก ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมาปฏิบัติธรรม บางท่านอยากฝึกตนให้ถึงซึ่งพระนิพพาน 3. ระหว่างการอบรมเกิดความรู้สึกอย่างไร มีปัญหาอะไรบ้าง รู้สึกเจ็บปวดตามร่างกาย ง่วง ใจร้อน ไม่สงบ เบื่อ รำคาญ บางท่านรู้สึกสบายใจ บางท่านปฏิบัติได้ทั้งในห้องปฏิบัติ และในห้องอาหาร ในอิริยาบถย่อย รวมถึงการทำธุระส่วนตัว รู้สึกไม่ผิดหวังที่มาเข้ารับการอบรม แต่เนื่องจากเป็นภูมิแพ้จึงไม่ได้อยู่ปฏิบัติตลอดเวลา จึงต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ 4. ความเปลี่ยนแปลงทางกายและใจมีอย่างไรบ้าง ง่วงนอน เจ็บปวด เนื้อตัวน้อยลง มีจิตใจมั่นคงมากขึ้น มีสมาธิ สบายใจ ใจเย็นขึ้นมาก รู้สึกมีที่พึ่งทางใจ ปวดกล้ามเนื้อ ตึง ไหล่ เอว หลัง ขา กายไม่เอื้อ แต่ใจพร้อม ทุกข์กายแต่ไม่ทุกข์ใจ ประโยชน์ที่ได้รับจากการอบรม มีสติทุกการกระทำก่อให้เกิดมีสมาธิ ความอดทนได้รับพลังงานดีๆจากผู้ร่วมปฏิบัติ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติต่อที่บ้านได้ มีความอดทนภาคเพียรได้มากกว่าเดิม มีสติรู้เท่าทันมากกว่าเดิม ได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์เพิ่มขึ้น หากมีเวลาจะเข้าอบรมมากขึ้น มีความรู้เกี่ยวกับศีล มีความอดทน มีความภาคเพียร ใจเย็น ปล่อยวางได้มากขึ้น รักษาศีลห้าได้ มีเหตุผลมากขึ้น มีสติอยู่กับตัว มีสติอยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวาง สามีรู้สึกสงบ ทำให้ตัวเองสงบไปด้วย เกิดประโยชน์ต่อครอบครัว เมื่อจบการอบรมแล้วอยากชักชวนแนะนำใครให้มาปฏิบัติให้มาอบรมบ้างเพราะเหตุใด อยากแนะนำคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง ลูก เพื่อนๆ คนรู้จัก ความรู้สึกต่อวิทยากร ทุกท่านดีมาก อบอุ่น เป็นกันเอง อัธยาศัยดี มีน้ำใจ โอบอ้อมอารีมาก และช่วยเหลือเป็นอย่างดี ศรัทธาต่อความเมตตา ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ เสียสละ พูดจาไพเราะเสนาะหู เข้าถึงธรรมะสื่อออกมาได้อย่างดี ดูแลโยคีทุกท่านเป็นอย่างดี ให้ความรู้และนำปฏิบัติได้ดีมาก ความรู้ต่อการอบรมด้านการบริการ ความรู้สึกต่อการอบรมด้านการบริการ ดีเยี่ยม ดีมาก ยอดเยี่ยม สถานที่โปร่งโล่งสะอาด ปลอดภัย ดีมากที่สุด อาหารรสชาติเหมาะสมกับผู้สูงอายุ อร่อยมาก ดีมาก อร่อยดี มีประโยชน์ ดีต่อสุขภาพ ข้อเสนอแนะ ทางเดินเข้าห้องปฏิบัติ ทางเดินเข้าห้องปฏิบัติ ขอให้มีนาฬิกาติดผนัง1เรือน อยากให้พระอาจารย์ พูด ให้เสียงดังขึ้น บางทีไม่ชัด รู้สึก ลำบากตั้งใจฟังมาก นอกจากนี้ ทางผู้จัดการอบรมได้จัดให้มีการทอดผ้าป่าค่าน้ำค่าไฟ รวมปัจจัยจากการทอดผ้าป่า 4,190 บาท และจากตู้รับบริจาค 4,680 บาท ในการจัดอบรมทุกครั้ง ต้องขออนุโมทนาในกุศลจิตของคณะเจ้าภาพ นำโดยคุณแม่ณัฐพรปัญจภักดีและครอบครัว คุณชุดาพัฒน์ธีระสรคุณ คุณทิติรัตน์รวยทรัพย์ เจ้าภาพหลักในการจัดอบรมของวัดทุกครั้งขออนุโมทนาค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระอาจารย์ได้โปรดเมตตาให้โอวาทและปิดการอบรมเจ้าค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์เป็นอย่างสูง
ใช่
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย น้อมถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้เป็นบุรพาจารย์ของวัดแดนสงบอาสภาราม เจริญพรคณะวิทยากร และโยคีทุกท่านทุกคน การอบรม วิปัสสนา ในช่วงระยะเวลา อันไม่นาน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้าย เอาสติไปตามกำหนดรู้อารมณ์ ให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่เผลอสติเท่านั้นเองนะ พูดตรงๆก็คือการมาเจริญสติ
ขออีกรอบนะคะ